ต่อไปนะครับให้คลิกที่หน้าต่าง source file นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างไฟล์ piping ไฟล์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นขยายไฟล์ piping ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกขวาเลือก new drawing ทีนี้ตัวนี้ line number นะครับจะเป็น ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ สเปคเป็น เอ หนึ่งห้าศูนย์ status new นะครับ กดปุ่มโอเค จากนั้นปิด grid line นะครับ ทีนี้ให้ไปที่คำสั่ง external reference นะครับ พิมพ์ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ แล้วก็ enter จากนั้นเลือกนะครับ attach drawing ทีนี้ให้แนบ tank and pump เข้ามานะครับ กด open แล้วกดโอเค จากนั้นแนบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด attach drawing นะครับ up one level นะครับ แล้วก็ไปที่ piping นะครับ จากนั้นเรียกใช้ไฟล์ตัวหมายเลข ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ไฟล์ตัวนี้ กด open แล้วกดโอเค ทีนี้คลิกที่ view unreconcile คลิกนะครับที่ layer นี้ Ctrl A นะครับ คลิกขวาเลือก reconcile layer แล้วปิดหน้าต่าง layer ไปนะครับ แล้วก็ปิดบอลลูน เปลี่ยนเฉดครับ อีกครั้งหนึ่ง เป็นเฉด เปลี่ยน view นะครับ ตรงนี้เป็น เอส อี จากนั้นนะครับ ให้คลิกที่นี่ครับ จากนั้น route new line number นะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์สี่ size นะครับเอ่อ start ที่ สี่ นิ้วนะครับ nominal spec เอ หนึ่งห้าศูนย์ พิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ service นะครับ เป็น P พิมพ์ P เลยก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่มนี้ เป็น general process thickness นะครับ ตรงนี้เอ่อ insulation ไม่มีนะครับ insulation ตรงนี้ไม่มีกำหนดเป็น เอ็น เอ insulation type เช่นกันไม่มีกำหนด เอ็น เอ นะครับ จากนั้นกดปุ่ม assign ทีนี้ก็เดินท่อขึ้นมานะครับ โดยกดชิปคลิกขวานะครับ เลือก snap node ดึงขึ้นไปนะครับ จากนั้นตรงนี้ระยะเท่ากับ สองร้อย นะครับ enter นะครับ จากนั้นกดพิมพ์ S และ enter นะครับ เพื่อเปลี่ยน size นะครับกำหนดขนาดเป็น หก นิ้วนะครับ อ่าอย่างดึงขึ้นไปนะครับ แล้วหักมาทางด้านขวามือของคุณนะครับ คลิกซ้ายนะครับ Escape จากนั้นคลิกท่อครับ move path ตรงกลางนี้ดึงไปเทียบกับเอ่อ center line นะครับของตัวท่อนะครับ หรือ end point ก็ได้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ระดับ บี โอ พี ของเขาก็จะเท่ากันคือ บี โอ พี สองพัน นะครับ จากนั้นคลิกที่ท่อนี้นะครับ คลิกปลายท่อนะครับ ที่ move path นะครับ ปรับระยะเท่ากับสามร้อย enter นะครับ จากนั้นมาที่ Tool Palette นะครับ คลิกล็อกไว้นะครับ ทีนี้ให้เปลี่ยนสเปคครับ โดยมา search ที่นี่นะครับ พิมพ์ เอ หนึ่งห้าศูนย์ และ enter นะครับ จากนั้นคลิกและคลิกขวาเลือก Set as current spec จากนั้นนะครับ scroll ลงมานะครับ แล้วก็มองหา elbow นะครับ elbow จะใช้เป็น elbow เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ long radius คลิกนะครับ แล้วก็ escape จากนั้นคลิกครับ ดึงลงมานะครับ แล้วคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นกดคลิกขวาเพื่อเปลี่ยน plane นะครับ ดึงมายาวตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นคลิกครับเลือก move path ตรงกลางนะครับ แล้วก็ไป reference ที่ท่อขนาดเดียวกันที่นี่นะครับ ซึ่งอยู่ที่ endpoint นะครับ escape นะครับ โอเค จากนั้นกดปุ่ม save นะครับ จากนั้นให้ scroll มาที่ Tool Palette นะครับ ใช้ในส่วนของ Gate Valve Flange นะครับอขออภัย check valve นะครับ คลิก คลิกนะครับ จากนั้นคลิกที่นี่นะครับ จากนั้นระยะเท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วจากนั้นใส่ gate valve flange เข้าไปนะครับ โดยที่ระยะ flange to flange นะครับ กดแท็บลงมาตรงนี้นะฮะเท่ากับเอ่อสามร้อย enter นะครับ จากนั้นพิมพ์ศูนย์ enter นะครับ escape จากนั้นนะครับให้คลิกที่ท่อนะครับ แล้วคลิกที่ปลายท่อนะครับ แล้วก็กำหนดระยะเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ แล้วก็มาที่ Tool Palette นะครับ เลือก Flange Slip On นะครับ ใส่ที่ปลายท่อนะครับ escape นะครับ แล้วก็ escape อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกที่ flange ที่ประกอบมานะครับ ลบไปหนึ่งตัวนะครับ ทิ้งปลายไว้แบบนี้ จากนั้นกดปุ่ม save นะครับ ทีนี้นะครับ โดยจะลองเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็นขนาดครึ่งนิ้วนะครับ root ไป คลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ตรงคลิกขวานะครับ ก็จะพบว่าก็คือจะมีตัว O L E D เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ความสูงขึ้นไปสักประมาณ สามร้อย แล้วกันนะครับ Enter นะครับ จากนั้นก็โทนคลิกขวานะครับ เปลี่ยน plane ไปด้านหน้าพิมพ์ หนึ่งร้อย Enter นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างอย่างนี้ หนึ่งร้อย Enter นะครับ จากนั้นนะครับ มาที่ Tool Palette ครั้งเลือก Gate Valve Socket Weld นะครับ ทีนี้นะครับ ลองกด B Space Bar นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ B Space Bar อีกครั้งไปเข้าตำแหน่งกลางวาล์วแล้วก็คลิกที่ตำแหน่งกลางท่อนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตัววาล์วก้านวาล์วออกมาที่ด้านด้านเอ่อด้านแกน x นะครับ ลบ x คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save นะครับ ทีนี้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิก root pipe ตรงนี้มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งกลางท่อดึงออกมานะครับ ทีนี้ระยะเนี่ยตรงนี้ผมให้สักประมาณเอ่อสองร้อยแล้วกัน Enter นะครับ จากนั้น Control คลิกขวาดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ขึ้นมา สามร้อย นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ จากนั้นผมลองคลิกขวานะครับ อ่าจบคำสั่ง คลิกทีนี้ ผมคลิกมาปรับก้านตรงนี้นะครับ ให้เหลือประมาณสัก สองร้อยห้าสิบอ่าจากนั้นนะครับผมเอา pressure gauge มาใส่ คลิก pressure gauge นะครับ ใส่ลงไปนะครับ คลิกซ้ายนะครับแบบนี้ จากนั้นใส่วาล์วนะครับ เป็น gauge valve นะครับ แล้วกด B enter นะครับ B enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ตำแหน่งอยู่ตรงกลางตรงกลางวาล์วนะครับ แล้วก็คลิกที่แกนกลางท่อนะครับแล้วหันก้านวาล์วมาแบบนี้นะครับตรงนี้มี spec update ก็ปิดไปนะครับ เรายังไม่อัปเดตอะไร โอเค ทีนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่ม save นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ external reference นะครับ คลิก สาม ไฟล์นี้นะครับ ที่เราแนบเข้ามา คลิกขวาและ upload นะครับ โอเค จะเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ จากนั้นลอง generate ไอ เอส โอ นะครับ คลิกที่ ไอ เอส โอ production ไอ เอส โอ นะครับ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์ ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้ โดยที่สไตล์ใช้เป็น ไอ เอส โอ เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้นกดปุ่ม create ทีนี้บอลลูนก็แสดงว่าเขาบอกว่าตอนนี้ generate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้คลิก to view นะครับ แล้วก็คลิก นี่ครับ เขาจะบอก drawing มาแบบนี้นะฮะ พร้อมกับ weld joint ค่า dimension ต่างๆ นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ pressure gauge พร้อมกับรายการ bill of material นะครับ แล้วก็รายการ erection item นะครับ แล้วก็ไป cut piece นะครับ บอกว่าแต่ละท่อนยาวเท่าไหร่ข้อ A นะครับ ก็มาดู A อยู่ตรงไหน นี่ J นะครับดู J ก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัว J นะครับ ระยะ หนึ่งร้อย มาดูไป cut piece ตัว J ตรงนี้ก็คือระยะท่อเพียวๆประมาณ หกสิบเก้า มิลนะครับ ยังไม่รวมข้องอนะครับ เป็น square cut นะครับ นี่ โอเค จากนั้นกดปุ่ม save ครับ ทีนี้ให้ปิด drawing ในส่วนของ ศูนย์ศูนย์สี่ นี้ไปนะครับ แล้วกดปุ่ม save นะฮะ จากนั้น จากนั้นให้ไปที่ layer นะครับ แล้วก็คลิก layer เปิด layer ที่เป็นตัวของ depth point นะครับ A เขาจะลำดับ A ถึง Z นะครับ อ่า Deploy ตัวนี้ปิดไฟอยู่เปิดไฟขึ้นมานะครับ เพื่อเปิด Viewport จากนั้นนะครับเลือกในส่วนของ Edit View คลิก View นะครับ จากนั้นนะครับเลือกเอ่อ ทรี ดี Model Selection คลิกนะครับ แล้วก็ Add Drawing ศูนย์ศูนย์สี่ นี้เข้าไป จากนั้นนะครับก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเคก็จะมี drawing นี้ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ให้ auto annotate นะครับ piping นะครับ ลองเลือก line number call out นะครับ มาแบบนี้อ่านะครับ ก็จะมี line number นี้ออกมา จากนั้นนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก edit view นะครับ คลิกที่ view นี้ จากนั้นนะครับ เลือก ทรี ดี Model Selection อีกครั้งหนึ่งเลือก ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ กดโอเค จากนั้นกดปุ่มโอเค เขาก็จะ generate drawing ออกมานะครับ แบบนี้